ผู้กล้าที่แท้จริง ผู้ชนะสงครามภายในได้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้กล้าที่แท้จริง สมรภูมิรบที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวเราไม่ได้อยู่นอกตัวเลย เราต้องรบกับความโลภความโกรธและความหลง ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งปัญหาทั้งมวล ทำให้ตัวเราและโลกใบนี้มีแต่ความทุกข์ทรมาน ต่อเมื่อเราหยุดใจได้ โลกนี้จึงจะเกิดสันติสุข แล้วเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ชนะอย่างแท้จริง หากว่าเรายอมกันหน่อยก็จะไม่มีปัญหาอะไร คือยอมชนะใจกัน อาจดูคล้ายกับว่าเรายอมแพ้ เพียงแค่ยอมยิ้ม ยอมหยุด ยอมเย็น ยอมยืดหยุ่น หรือยินยอมเท่านั้นเอง อย่างนี้เรียกว่ายอมชนะ ไม่ใช่ยอมแพ้ เขาเรียกว่ายอมชนะ ชนะอะไร ชนะใจกันนั่นเอง พอชนะใจกันได้แล้ว เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเล็ก หากเราอดทนให้อภัยและทำแต่ความดี ก็จะสามารถชนะใจเขาได้ในที่สุด เป็นวิธีการที่ถูกต้องทีเดียว เหมือนแก่นจันทร์ตอบแทนคมขวานด้วยความหอม เมื่อขวานฟันไปที่แก่นจันทร์จนขาดกระเด็น ความหอมกลับติดขวานนั้นมา แม้ใครจะร้ายกับเรา ก็ให้เราทำแต่ความดีตอบแทน ในที่สุดก็เป็นชัยชนะอย่างถาวรและยั่งยืน คือชนะใจกัน เมื่อชนะใจแล้ว เราก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือได้ความรักและก็ความปรารถนาดีกลับคืนมา ยามใดที่เราอ่อนล้าและพลังใจถดถอย ให้เรามองมาที่อนุสรณ์สถานมหาวิหารของหลวงปู่วัดปากน้ำหรือคุณยายอาจารย์ เพราะตลอดชีวิตของท่าน คำว่าท้อแท้ท้อถอยไม่เคยมีอยู่ในใจท่านเลย ท่านเป็นยอดนักสู้แห่งกองทัพธรรม ผู้ไม่ครั่นคร้ามต่ออุปสรรคอันใด วิหารของท่านจึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ที่ใครเห็นแล้วจะบังเกิดมีกำลังใจเยี่ยงท่าน เกิดจิตสำนึกของนักรบกองทัพธรรม ที่ไม่หวั่นไหวในการสร้างบารมี คล้ายกับเทวดา เมื่อได้เห็นธงรบของพระอินทร์ในสมรภูมิแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวในการต่อสู้กับเหล่าอสูรทั้งหลาย สำหรับคฤหัสถ์นั้น สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนอันดับแรก คือเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อรู้เป้าหมายอย่างนี้แล้ว ก็ต้องทำงานทางใจควบคู่ไปกับภารกิจประจำวัน คือเศรษฐกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกัน เมื่อตื่นนอนแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ เจริญสมาธิภาวนาทำใจให้สงบ ให้ใจมีความพร้อมก่อนออกไปทำมาหากิน ก่อนเผชิญปัญหาของชีวิต เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนเข้านอนก็ให้สวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ สลายเรื่องราวหรือความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้หมดสิ้นไป แล้วก็หลับอย่างเป็นสุข เราต้องหมั่นฝึกอบรมใจไว้เรื่อยๆ ทำความเพียรไป อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย อย่าขี้เกียจ ให้ฝึกฝนทุกวัน ฝืนทำบ้าง แข็งใจทำบ้าง จนกระทั่งเราทำความสมัครใจและเต็มใจ เอาใจจรดจดจ่ออยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ หมั่นสังเกตดูว่าทำถูกวิธีหรือไม่ แล้วก็จำเอาไว้ ให้มันทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่อยไป เพื่อให้พบที่พึ่งที่แท้จริงอันประเสริฐ คือพระรัตนตรัยที่มีอยู่แล้วภายในตัวของเรา